สวัสดีครับ วันนี้นะครับออกกำลังกายหน่อยนะครับ มี ลูกสาทองคำนะครับผมอยู่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวขอหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เตะดูหน่อยนึงแล้วนะครับแววดีนะครับก็ ปั้นหน่อยละนะครับ อันนี้สีเหมือนพม่าเลยนะครับตัวนี้ตอก็ออกสวยนะครับ สีสวยมาก ออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ เช้าๆนะครับ สัก วันละสามสิบนาทีนะครับ ถ้าไก่ข้างในเรา แบบไอ้นี่ดี สู้ดีนะครับ ก็จะทำให้ไก่ข้างนอกนี้ วิ่งดีเลยนะครับ ออกกำลังกายวันละนิดครับผม ค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อไปนะครับ ไก่พี่ๆคนไหนไม่คึกนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามสมุนไพรบำรุงไก่ชนของเราได้นะครับกุดโง้งเมืองพลนะครับ อันนี้นะครับ โฆษณาหน่อยนะครับ กุดโง้งเมืองพลนะครับสมุนไพรบำรุงไก่ชนของเราเองนะครับผม ไก่จะคึกนะครับไก่จะคึกดีนะครับ สั่งมาทาง YouTube เดี๋ยวผมจัดชุดพิเศษให้นะครับเป็น ชุดหมักน้ำผึ้งให้อีกด้วยนะครับผมวันนี้น้ำผึ้งป่ากระชายดำนะครับเป็นการใส่น้ำผึ้งนะครับผม แล้วก็ผมจะมีชุดพิเศษนะครับผมหมักน้ำผึ้งนะครับ เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไว้ไหนล่ะ อ๋อโอเค อันนี้คือ อันนี้คือสูตรหมักน้ำผึ้งนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นหมักน้ำผึ้งนะครับ อันนี้นะครับ สูตรหมักน้ำผึ้งสูตรนี้นะครับผมจะกระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ พี่ๆคนไหนทักมาในในช่อง YouTube นะครับผมผมให้กระปุกละหนึ่งร้อย สามสิบบาทนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับผมหมักน้ำผึ้งนะครับผม ไก่จะคึกพิเศษเลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับผมติดตามด้วยนะครับผมสมุนไพรบำรุงไก่ชนนะครับอันนี้นะครับ ถ้าว่า ทักมาจากช่อง YouTube นะครับกระปุกละหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยเม็ดนะครับพี่ๆนะครับจะเป็นหมักน้ำผึ้งนะครับ ไก่จะคึกครับ สังเกตได้เลยครับไก่จะคึกดีนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม